5 ประเทศที่ชื่อประเทศมีความหมายแปลกเกินคาด 1. แคเมรูน ชื่อนี้มาจากคำว่ากุ้งในภาษาโปรตุเกสนะครับ เพราะนักสำรวจเคยเจอกุ้งเยอะมากๆในแม่น้ำ 2. อาร์เจนตินา มาจากคำว่าเงิน เพราะเคยมีข่าวลือว่ามีภูเขาเงินอยู่ที่นั่น แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครหาเจอ
Wow.
เงินก็ไม่มี ภูเขาก็ไม่มี 3. กัวเตมาลา ในภาษาท้องถิ่นแปลว่า ดินแดนแห่งต้นไม้มากมาย 4. คิวบา แปลว่าที่ดินอุดมสมบูรณ์ แต่โดนแซวว่าอุดมสมบูรณ์แต่ก็ยังไม่มี Wi-Fi 5. โมซิมบิก ตั้งชื่อตามเจ้าชายอาหรับที่เคยมายึดครองพื้นที่นี้ครับ คุณสนใจชื่อประเทศอื่นอีกไหม คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามความรู้ติดหัวสายชิล 5 ความหมายของชื่อประเทศที่เราคุ้นหู 1. สยาม ชื่อนี้เราไม่ได้ตั้งเองนะครับ แต่เพื่อนบ้านเขาตั้งให้ เรียกว่าสยามที่แปลว่าดำในภาษาบาลีสันสกฤต
Wow.
2. ลาว มาจากชื่อชนเผ่าของชาวลาวนั่นแหละครับ แต่บางตำราก็แปลว่าคน
Wow.
3. กัมพูชา มาจากคำว่ากัมพูชะ แปลว่าลูกของราศี 4. จีน มีที่มาจากคำว่าชิน ซึ่งก็เป็นแคว้นใหญ่ในอดีตของจีนนั่นแหละครับ แต่คนไทยก็เรียกว่าจีนทุกที 5. มาเลเซีย รากศัพท์มาจากคำว่าเมลายูบวกกับเซีย ที่แปลว่าที่ดินครับ สรุปก็แปลว่าที่ดินของชาวเมลายูนั่นเองครับ แล้วคุณสงสัยชื่อประเทศอื่นอีกไหม คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วอย่าลืมติดตามความรู้ติดหัวสายชิลนะครับ 5 ประเทศที่ชื่อมีความหมายแปลกเกินคาด 1. มองโกเลีย แปลว่า คนกล้าหาญ เหมาะกับประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยนักรบผู้กล้าหาญแบบประเทศนี้จริงๆ 2. แคนาดา มาจากคำพื้นเมืองที่แปลว่าหมู่บ้าน แปลกไหมครับ ประเทศใหญ่เบ้อเริ่มแต่ชื่อกลับแปลว่าหมู่บ้านเล็กๆซะงั้น 3. ปานามา แปลว่าที่อุดมไปด้วยปลา เหมาะกับประเทศที่มีคลองระดับโลกจริงๆ 4. กาบอง แปลว่าเสื้อคลุม เพราะรูปทรงอ่าวประเทศเหมือนกับผ้าคลุมของคน 5. คิวบา อาจมาจากคำพื้นเมืองที่แปลว่า ที่ดินอุดมสมบูรณ์ แต่ประวัติศาสตร์ที่นี่กลับเดือดสุดๆ คุณสงสัยชื่อประเทศอื่นอีกไหม กดติดตามความรู้ติดหัวสายชิลไว้ครับ คลิปหน้าอาจมีชื่อประเทศที่คุณสงสัยอยู่ก็ได้ 5 ประเทศที่ชื่อประเทศมีความหมายแปลกเกินคาด 1. ญี่ปุ่น แปลว่า แหล่งกำเนิดของดวงอาทิตย์ เพราะคนจีนสมัยก่อนเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากทางนี้ 2. ไอซ์แลนด์ ชื่อว่าดินแดนน้ำแข็ง แต่จริงๆ บางพื้นที่เขียวชอุ่มซะยิ่งกว่ากรีนแลนด์ซะอีก 3. ซิมบับเว มีความหมายว่าบ้านหินใหญ่ มาจากซากหินโบราณเกรทซิมบับเว
Wow.
4. ฟินแลนด์ ชื่อของเขาอาจแปลได้ว่าดินแดนของชาวฟิน แต่ชาวฟินกลับไม่ได้เรียกตัวเองแบบนั้น 5. แอลจีเรีย ตั้งตามชื่อเมืองหลวงอัลเจีย ซึ่งแปลว่าเกาะ ทั้งที่ประเทศตัวเองไม่ได้มีเกาะเยอะเลย แล้วคุณล่ะ สงสัยชื่อประเทศไหนอีกไหม คอมเมนต์มาบอกหน่อย และอย่าลืมกดติดตามความรู้ติดหัวสายชิลไว้ครับ 5 ความหมายของชื่อประเทศที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับ
Wow.
1. ปากีสถาน ปากี แปลว่าบริสุทธิ์ สถาน แปลว่าดินแดนหรือที่อยู่ รวมๆกันเป็นดินแดนแห่งความบริสุทธิ์ครับ
Wow.
2. เติร์กเมนิสถาน แปลตรงตัวเลยครับ คือที่อยู่ของชาวเติร์กเมน 3. อัฟกานิสถาน แปลว่าบ้านของชาวอัฟกันครับ 4. สวีเดน ชื่อภาษาท้องถิ่นคือสเวียริเกะ แปลว่าดินแดนของชาวสเวียครับ 5. พม่าหรือเมียนมา เป็นคำแบบโบราณที่แปลว่าคนพม่าแบบตรงตัวสุดๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ แล้วคุณสงสัยชื่อประเทศอื่นอีกไหม คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามความรู้ติดหัวสายชิลไว้นะครับ 5 ความหมายของชื่อประเทศในเอเชีย 1. ไทย แปลว่าอิสระ
Wow.
เหมาะกับวิถีชีวิตของคนบ้านเราจริงๆนะครับ 2. ญี่ปุ่น ภาษาจีนโบราณเรียกว่า จี้เปิ่น แปลว่าต้นกำเนิดของพระอาทิตย์ครับ 3. เนปาล มีคนตีความว่าแปลว่า บ้านของวัวศักดิ์สิทธิ์ เอาเข้าจริงก็มีวัวเดินอยู่เต็มท้องถนนจริงๆนะครับ 4. ศรีลังกา สี แปลว่าโชคดี ลังกา แปลว่าเกาะ รวมกันเป็นเกาะแห่งความโชคดีครับ 5. มองโกเลีย แปลว่า ผู้กล้า แค่ฟังชื่อก็นึกถึงทหารขี่ม้าถือธนูเท่ๆเลยใช่ไหมครับ
Wow.
แล้วคุณสงสัยชื่อประเทศอื่นอีกไหม คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องความรู้ติดหัวสายชิลไว้ด้วยนะครับ 5 ประเทศที่ชื่อประเทศมีความหมายแปลกเกินคาด 1. มาลี แปลว่าฮิปโปในภาษาแมนเดง เอ้า ผมก็นึกว่าเป็นชื่อของเด็กสาวซะอีก 2. จิบูตี แปลว่าหม้อเหล็ก ชื่อน่ารักเหมือนของหวาน แต่จริงๆ คือหม้ออุ่นๆ จากทะเลทรายนะครับ 3. ชาด ชื่อนี้มาจากทะเลสาบ แต่ฟังยังไงก็เหมือนชื่อเพื่อนที่เล่นบาสอยู่ที่โรงเรียน 4. ตุรกี ชื่อนี้เหมือนไก่ในภาษาอังกฤษ จนหลายคนแอบถามว่าไก่มาก่อนประเทศหรือประเทศมาก่อนไก่ 5. ไนเจอร์ มาจากชื่อแม่น้ำไนเจอร์ แต่บางภาษากลับกลายเป็นคำต้องห้ามซะงั้น แล้วคุณล่ะสงสัยชื่อประเทศอื่นอีกไหม คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย แล้วอย่าลืมกดติดตามความรู้ติดหัวสายชิลไว้นะครับ ความหมายของชื่อประเทศอินโดนีเซียครับ แปลว่าหมู่เกาะของอินเดีย เพราะคำว่าอินดอสแปลว่าอินเดีย
Wow.
และนีซอสแปลว่าเกาะในภาษากรีกครับ ชื่อนี้ถูกตั้งขึ้นโดยนักวิชาการชาวตะวันตกในยุคล่าอาณานิคม เพราะหมู่เกาะนี้อยู่ระหว่างอินเดียกับออสเตรเลียครับ และเป็นเส้นทางการค้าสำคัญด้วย อินโดนีเซียครับมีเกาะมากกว่า 17,000 เกาะ และถือเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นชาติที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะอยากลองไปเที่ยวประเทศที่เป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบนี้ไหม คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามความรู้ติดหัวสายชิลไว้ด้วยนะครับ